สวัสดีค่ะ คุณเคยปรารถนาอะไรมากๆ จนยอมแลกทุกอย่างไหมคะ เรื่องของคุณพิมพ์ เริ่มต้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เธอและคนรักกำลังจะแต่งงานกันด้วยงบประมาณที่จำกัด แต่ความฝันเดียวที่คุณพิมพ์ไม่ยอมลดละ คือการได้สวมชุดเจ้าสาวที่งดงาม และการตามหาชุดมือสอง คือจุดเริ่มต้นของหายนะทั้งหมด เธอไปเจอร้านเก่าๆ ในซอยลึกที่ดูเหมือนถูกลืม กลิ่นอับและกำยานพุ่งใส่หน้าทันทีที่เธอเข้าไป คุณยายเจ้าของร้านหลังค่อม มองเธอด้วยแววตาว่างเปล่า จนน่าขนลุกจากเงามืดของร้าน ในขณะที่คุณพิมพ์เกือบจะถอดใจ สายตาเธอก็เหลือบไปเห็นมัน ชุดวิวาห์สีขาวงาช้าง ที่แขวนสงบนิ่งอยู่ในมุมมืด มันงดงาม ราวกับไม่ได้อยู่ในโลกนี้ ยายคะ ชุดนี้ ยังไม่ทันที่เธอจะถามจบ คุณยายก็ตอบด้วยเสียงแหบโหย จะเอามันไปจริงๆ เหรอ ของสิ่งนี้ มันหวงทุกอย่างที่เป็นของมัน หมายความว่ายังไงคะ คุณพิมพ์ถาม แต่ใจเธอลอยไปกับความงามของชุดแล้ว เอาไปเถอะ ยายให้ฟรี ถือว่าทำบุญให้เจ้าของใหม่ คุณพิมพ์ดีใจจนลืมความสงสัยทั้งหมด เธอรับชุดมาโดยไม่ได้สังเกตเลยว่า แววตาของคุณยายที่มองตามหลังนั้น คือแววตาของคนที่กำลังมองดูคนตายเดินได้ คืนนั้น คุณพิมพ์แขวนชุดไว้ในห้องนอน เธอสังเกตเห็นรอยเปื้อนสีคล้ำๆ ที่ชายกระโปรง เมื่อเอื้อมมือไปสัมผัส มันให้ความรู้สึกชื้นและเหนอะหนะอย่างน่าประหลาด แต่พอก้มลงไปมองใกล้ๆ คราบนั้นกลับแห้งสนิท คืนแรกที่ชุดนั้นมาอยู่ด้วย คุณพิมพ์สะดุ้งตื่น เพราะเสียงกระซิบเย็นเยียบข้างหู หนาว หลังจากนั้นคือฝันร้ายในโลกความจริง คุณนนท์ฝันว่าถูกผู้หญิงในชุดวิวาห์ใช้เล็บยาวๆกรีดขวานร่างกาย ส่วนคุณพิมพ์ก็เจอเส้นผมยาวๆที่ไม่ใช่ของเธอบนหมอนทุกเช้า และที่น่ากลัวที่สุด คือเงาสะท้อนในกระจกของเธอ ที่เริ่มยิ้มให้ด้วยรอยยิ้มของเดือนเพ็ญ เพื่อนของคุณพิมพ์ทนดูสภาพเธอไม่ไหว จึงบังคับให้เธอเล่าความจริง และเมื่อได้รู้เรื่องชุด พวกเขาก็รีบค้นหาข่าวเก่า จนเจอ ข่าวฆาตกรรมเมื่อ 30 ปีก่อน พาดหัวข่าวว่า สยองฆ่าหั่นศพเจ้าสาวคาชุดวิวาห์แค้นรักไม่สมหวัง เนื้อข่าวบรรยายว่า เดือนเพ็ญถูกคนรักเก่าแทงซ้ำๆกว่า 10 แผลจนเสียชีวิตคาชุดวิวาห์โดยเฉพาะใบหน้าและลำคอถูกทำลายจนเละ ส่วนคนร้ายก็ผูกคอตายในห้องขังตามไป คุณพิมพ์ตัวสั่นเทา เธออยากเผาชุดทิ้ง แต่พรุ่งนี้คือวันแต่งงานแล้ว เธอไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากทนอีกแค่คืนเดียว โดยไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นคืนสุดท้ายของเธอ คืนนั้นฝนตกหนักราวกับฟ้ารั่ว คุณพิมพ์ขังตัวเองอยู่ในห้อง เธอนอนขดตัวอยู่บนเตียง พยายามสวดมนต์ แต่เสียงฟ้าร้องก็ดังกลบเสียงของเธอจนหมด เปรี้ยง เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น และแต่ว่าไฟก็ดับพรึบ ความเย็นยะเยือกเข้าเกาะกุมห้องอย่างรวดเร็ว ในแสงฟ้าแลบที่สว่างวาบขึ้นมา ชุดเจ้าสาวที่แขวนอยู่ มันกำลังสั่นเหมือนคนหนาว ก่อนที่มันจะค่อยๆหันมาทางเธอ ช้าๆ คุณพิมพ์อ้าปาก แต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา เธอถูกความกลัวตรึงไว้กับเตียง เสียงสะอื้นที่เธอเคยได้ยิน ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันคือเสียงหัวเราะคิกคักในลำคอ เสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความวิปลาสและบ้าคลั่ง แสงฟ้าแลบอีกครั้ง เผยให้เห็นใบหน้าของเดือนเพ็ญที่โผล่ออกมาจากคอเสื้อ ดวงตามันกลวงโบ๋ มีหนองสีเหลืองไหลเยิ้มออกมา ริมฝีปากเน่าเปื่อยของมันฉีกยิ้มกว้างจนถึงใบหู แกอยากสวยเหมือนฉันเหรอ แกอยากได้ผัวของฉันใช่ไหม ร่างในชุดวิวาห์พุ่งเข้ามาหาเธอ มันลอยมาอย่างรวดเร็ว ชายกระโปรงที่เปื้อนเลือดแผ่ขยายเป็นสีแดงฉาน กลิ่นคาวเลือดผสมกลิ่นเน่าตลบอบอวนจนแทบจะสำลัก มานี่สิ มาใส่ชุดด้วยกัน เรามาเป็นหนึ่งเดียวกันนะ มือกระดูกหุ้มหนังของมันคว้าแขนคุณพิมพ์ไว้ ความเย็นเหมือนน้ำแข็งแห้งกัดกินผิวจนไหม้ ร่างของเธอถูกกระชากลงจากเตียง ชุดวิวาห์อ้าออกราวกับปากอสูรกาย พยายามจะสวมตัวเองทับร่างเธอ เธอกรีดร้องสุดเสียง เนื้อผ้าที่เย็นและเหนอะหนะรัดพันรอบตัว ลูกไม้กลายเป็นหนามแหลมทิ่มแทงผิวหนัง เธอกำลังถูกกลืนเข้าไปในชุด ภาพสุดท้ายที่คุณพิมพ์เห็น คือดวงตาที่กลวงโบ๋ของเดือนเพ็ญจ้องลึกลงมาในตาเธอ พร้อมกับเสียงกระซิบสุดท้ายที่แผ่วเบาและเย็นยะเยือก ทีนี้ เราก็ได้แต่งงานกันจริงๆ สักที เช้าวันรุ่งขึ้น คุณนนท์มาที่ห้องด้วยความเป็นห่วง เมื่อไขกุญแจเข้าไป ทุกอย่างในห้องดูเรียบร้อยเป็นปกติ บนเตียงนอน มีเพียงชุดเจ้าสาวสีงาช้างชุดนั้น พับวางไว้อย่างสวยงาม มันดูใหม่และสดใสกว่าเดิม และที่น่ากลัวที่สุด คือตรงกลางอกของชุด ปรากฏลายปักรูปดอกกุหลาบเล็กๆ ดอกหนึ่ง ที่ไม่เคยมีมาก่อน เป็นดอกกุหลาบที่ถูกปักด้วยด้ายสีแดงคล้ำ ที่ดูเหมือนเส้นผม และยังคงชื้นอยู่หมาดๆ คุณพิมพ์ว่าที่เจ้าสาวของเขา ได้หายสาบสูญไปตลอดกาล และบางที เรื่องของวิวาห์สวมศพ อาจจะยังไม่จบ ตราบใดที่ชุดชุดนั้นยังคงอยู่ มันก็แค่รอเวลาที่จะได้เจ้าสาวคนใหม่ มาเป็นส่วนหนึ่งของมันไปตลอดกาล